นาถ ส่วนน้ำเงินนั้นก็เป็นแชมป์ปูนเสือ ปวริศเสถียรยืนยงนะครับปีนี้ 25 ในขณะที่ฤนาถ 34 เคยสู้กันมาแล้วนะครับ วันนี้ทั้งคู่จะต่อยกันที่น้ำหนัก 118 ปอนด์ นฤนาถมวยหนองบัวลำพูนะครับ มวยนากลางปวริศมวยอุบลครับ
ครับ
มวยพิบูลมังสาหาร
เป็นคู่เอกนำรายการประจำวันอาทิตย์นี้ครับ118 ปอนด์คือน้ำหนักของมวยคู่นี้ครับ นฤนาถนั้นจากอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู อายุก็34แล้วนะครับ ส่วนปวริศนั้น25ครับมวยจากอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี คู่นี้เจอกันมาแล้ว3ครั้งนะครับ ทางด้านนฤนาถมุมแดงนั้นชนะ1ครับที่ช่อง7ปวริศนั้นชนะ2ครับชนะที่ช่อง7แล้วก็ไปชนะที่เวทีมวยอ้อมน้อยล่าสุดครับที่ทั้งคู่เจอกันมา แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่4ต้องยอมรับนะครับว่านฤนาถ ฟอร์มการชกหลังๆมานี่เป็นที่ถูกอกถูกใจประทับใจแฟนมวยไม่ว่าจะเป็นครั้งที่ชกกับมณีแดง2ครั้งแล้วก็มาล่าสุด ชนะนกยิ่งยอดพยับคำพันธ์ ตอนนี้ก็อยู่ในทำเนียบว่าที่ คู่มวยดูเดือดแห่งปีไปแล้วครับสำหรับนฤนาถคนนี้
มีน็อกมณีแดงครั้งหนึ่งชนะคะแนนครั้งหนึ่งแล้วก็มาน็อก ยิ่งยอด ครั้งสุดท้ายนี่น็อกยก5ก็34ยังอันตรายนะครับสำหรับนฤนาถ
เห็นชัดแล้วครับมวยซ้ายนฤนาถครับ ขวานั้นปวริศ อดีตแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่4ครับสำหรับปวริศเสถียรยืนยงคนนี้ ดีกรีนี่ไม่ธรรมดาครับ และที่สำคัญเคยชนะนฤนาถมาแล้วถึง2ครั้ง
แฟนกิ่งซางก็อาทิตย์หน้าครับมาแล้วครับ กะเหลี่ยงลงจากดอยมาแล้วครับกิ่งซางกับยิ่งยอดพยัคฆ์คำพันธ์ต่อยคู่เอก117
โอ้ เตะพับในครับปวริศ เตะขวาพับใน นฤนาถก็พยายามโต้ด้วยแข้งซ้าย ใช้ความเร็ว ใช้สายตาแล้วก็ปฏิภาณไหวพริบนี่ครับซ้ายนฤนาถ ชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบละคู่นี้
นฤนาถนั้นก้มเก็บคางเลยเลยครับ สุขุมขึ้นครับ ตัวเลขของอายุนั้นมากขึ้นก็ ทำให้นฤนาถนั้นสุขุมมากขึ้น
เป็นนักมวยตัวอย่าง ที่นักมวยรุ่นน้องๆครับเอาแบบอย่างได้สำหรับนฤนาถคนนี้ครับ34 ปีแล้วครับแต่ว่าสภาพร่างดูครับเตะซ้ายแรงครับ ร่างกายยังฟิตเปรี้ยเอาคืนเหมือนกันปวริศขวา เสียงดังฟังชัด พันกันแล้วครับ
โอ้โหต่อยก่อนนะครับแล้วเตะตาม ก็โปรแกรมมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์หน้าจะตรงกับวันที่ 28 กันยายนนะครับดู ลิขิตแคลิบอยกับพลหัสน้อยสกิจรุ่งโรจน์นี่ต่อย106 ปอนด์นะครับคู่2กลางปีน้อยวิริยาฟาร์มต่อเจอกับมนตรีเล็กเปรมหรือไทยยิม ส่วนคู่3จะเป็นการชิงแชมป์รุ่นมินิฟลายเวท เป็นแชมป์ของสนามมวยช่อง7สีนะครับระหว่างวีรชัยววิวัฒนานนท์กับวังไพรเกียรติประพัฒน์ ก็แชมป์105 ปอนด์ครับแล้วก็ กิ่งซางครับมาแล้วนะครับกิ่งซางมโนประวิทย์กับยิ่งยอดพยัคฆ์คำพันธ์ครับเจอกันครับ28 กันยายน
ยกที่2ครับคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้ มวยจากอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูครับอีสานตอนเหนือคือนฤนาถครับซ้ายมาแล้วครับ ส่วนพิทางด้านปวริศนั้นจากพิบูลมังสาหารอุบลครับอีสานตอนใต้ครับ เรียกว่าจากภาคอีสานด้วยกันทั้งคู่ครับ อีสานตอนเหนือกับอีสานตอนใต้ ซ้ายกับขวา
โอ้โห
โอ้ย
แม่จังหวะหลุดของปวลิต เกือบเจอฮุกขวาของนฤนาถ
สุยไปนิดเดียวครับทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งคู่ฮะ แข้งของปวริศ นฤนาถเนี่ยดึงหวาดเสียวครับลูกเมื่อสักครู่นี้ ต้องเดาใจกันครับคู่นี้ รู้จังหวะรู้ทางกันดีพอสมควร เจอกันมาแล้ว3 ครั้ง
สิ่งที่ น่าจับตาดูก็คือวันนี้นฤนาถไม่ถอยให้ปวลิตนะครับ เป็นฝ่ายเริ่มก่อนด้วยเดินก่อนด้วยครับ ดูเลยครับ
ต้องระวังด้วยนะครับนฤนาถออกอาวุธเพลินๆมีหมัด 1-2 แล้วตามด้วยแข้งซ้ายครับนี่คือสูตรของ ทางด้านนฤนาถ เผลอไม่ได้ครับประมาทไม่ได้เหมือนกันปวริศนี่ ขวาก้านคอนี่ที่ช่อง7นี่เคยรับมาแล้วถึง2 ครั้งนะคุณชัยทัศน์
เป็นมวยที่ออกแข้งได้ไวนะครับก็มาถึงชั่วโมงนี้ก็น่าจะใกล้เคียงครับ แข้งซ้ายกับขวา ของทั้งคู่ ซ้ายก็ของนฤนาถครับขวาเนี่ยเป็นของปวริศ
ก็ทำท่าจะขึ้นก้านคอหลายครั้งเหมือนกันนะทางด้านปวริศ ยัง รอจังหวะบวก นฤนาถเองก็ไม่หลงทางครับ
โอ้โห เตะซ้ายแล้วต่อยตามนะครับแม่มาสูตรใหม่ ธรรมดา 1-2 ตั้งรับนะครับ
สูตรนี้เหมือนกันปวริศ ต่อยหมัด 1-2 เดี๋ยวนี้ไม่เตะครับแกโยนเข่าขวาง เสียหลักครับทางด้านนฤนาถโต้ไม่ทัน เราจะได้ดูการดวลแข้งแล้วครับแข้งซ้ายกับแข้งขวา ซ้ายของนฤนาถขวาของปวริศ
โอ้โหถีบหน้าเลยครับ ขยับปั๊บถีบเลย เข้าไปแล้วครับนฤนาถ โอ้ถีบไวมากแล้วครับ ทั้งไวทั้งสูงครับโดนหงายท้องครับแบบนี้
นี่ ลูกนี้ใช้ความเร็วครับตัดรวบเร็วๆครับโอ้โหหงายท้อง หมดยกที่สอง
ภาพช้าครับต่อยขวาแล้วแทงเลยครับ เข้าไป1 2 3นะครับทำให้นฤนาถนั้นเสียหลักแล้วดูช็อตนี้ครับดูครับ ขยับปั๊บถีบเลยครับเตะรวบครับมา หงายท้องตึงครับ ก็2ยกผ่านไปแล้วครับ ความเข้มข้นน่าจะเริ่มตั้งแต่ยก3นะครับ ดูความไวดูอาวุธแล้วแม่ใกล้เคียงครับอยู่ที่ ใครแม่นกว่าครับเที่ยวนี้ตั้งแต่ยกนี้เป็นต้นไปครับ
ก็เป็นจังหวะครับนี่ถากูลผ่องสุภาครับ สอนเองเลยครับลูกชายป๋าไหน
ให้จับตาดูความแม่นนะครับ ความไวนั้นก็เห็นแล้วครับทั้งนฤนาถก็ไวมีความไวในขณะที่ปวริศก็มีความไว
ก็
แต่ว่าแม่นนั้น เรายังไม่เห็นครับว่าใครแม่น
เกมอย่างนี้ ถือว่าเป็นเกมกดดันครับว่าใครจะกดดันคู่ต่อสู้ได้ก่อน โอ้โหเตะหลุดครับ จังหวะสองของนฤนาถเอาไม่ทัน ดูครับทางด้านปวริศนี่เริ่มที่จะกดดันนฤนาถได้บ้างเล็กๆน้อยๆครับ จังหวะสองของปวริศ เตะซ้ายติดบัง
เน้น นฤนาถพยายามจะเน้นไปที่แข้งซ้ายนะครับแล้วก็ต่อยตามสูตรของเขาครับเตะซ้ายแล้วต่อยซ้าย เข้าครับลูกนี้ มีฮุกขวาเฉี่ยวไป
เอาแล้วครับเริ่มเบียดเข้ามาปวริศ
เล่นอาวุธอันตรายแล้วโอ้โหโดนถีบ
ล้มลงไปบ้างครับปวริศ โดนถีบลง
ก่อนหน้านี้เคยถีบหน้าเขาไว้ครับเที่ยวนี้โดนก็ถีบล้มเลย
กดดันคนละทีแล้วตอนนี้นฤนาถซ้าย
นฤนาถนั้นเก็บคางอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับก้ม
จังหวะสองของปวริศยังยกเร็วฮะ หมัด 1-2 โอ้ขวาลูกนี้ปึ๊กเข้าไปครับเข้าเห็นเลยฮะ
เข้าข้อเลยครับขวา
ความแม่น
โอ
โอ้นี่
้ ย สูง
สอง
เตะเริ่มสูงขึ้นนะ เริ่มยกระดับความสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเตะขวาของปวริศ
ลูกนี้เป็นลูกถนัดของปวริศเขาเลยฮะ เตะหลวมๆเตะหลุดมานี่แกเกี่ยวจับตัดล่าง เสียเหลี่ยมเสียทรงไว้เหมือนกัน กดดันแล้วนฤนาถตอนนี้เอาเดินต่อเดินบีบเลยฮะทางด้านปวริศ
ลูกเตะสูงๆของปวริศถ้าหากว่าซ้ายนฤนาถตกนี่ หวาดเสียวนะครับ
ไอคิวมวยนี่ประเภท180นะฮะปวริศคนนี้ครับ
ดูครับใครจะเตะใครครับ
ศิลปะแม่
ดูครับ แข้งก็ดีด้วยกันทั้งคู่
เบสิกการชกมวยนั้นเต็มร้อยทั้งคู่ครับ
เตะหลอกครับลูกหลอกของปวริศ
การยืนมวยจังหวะ วางขาออกแข้ง
โอ้ หลุดไม่ได้ครับ มวยระดับนี้ถ้าหลุดแล้วก็โดนอย่างนี้ครับ
ก็ยังมีความคล่องครับนฤนาถ อายุ34แต่ว่ายังคล่องครับ ปราดเปรียว คนละที ภาษามวยบอกว่าคนละตีนเลยครับ
ยก3ครับเตะซ้ายเจอเตะราด เตะล่างนะครับแล้วก็ใช้ท่อนแขนผลักให้นฤนาถเสียหลักล้ม หลุดเจอแข้งขวาสวนครับ จังหวะสวนของนฤนาถโดนปิดเอาไว้ ยังชิงจังหวะกันอยู่นะครับ ระหว่างนฤนาถกับปวริศซึ่ง ชกเป็นคู่เอกในวันนี้ ดูแล้วยก4นี้น่าจะเป็นเกมที่เข้มข้นนะครับ
ก็ยังทันกันฮะ
มวยชิงจังหวะออกอาวุธกัน
ซ้ายกับขวาครับ จังหวะซ้ายของนฤนาถ และจังหวะขวาของปวริศซึ่งก็ออกได้เร็วเหมือนกันครับแม่นยำ ยังดู สดชื่นบ่งบอกถึงความฟิตซ้อมที่สมบูรณ์ดีเยี่ยมของทั้งคู่เลยครับ
ดูจากสภาพร่างกายของทั้งนฤนาถและก็ปวริศยังดูดีนะครับ ดูยก4ครับ ตามต่อ
เป็นทางตรงยกที่4ครับ นฤนาถมุมแดงปวริศน้ำเงิน โอ้ซ้ายนำไปก่อนแล้วขวาคืน แล้วกดคอมาแทงเข่าปวริศ ขวาเติมเข้าไปอีกดอกหนึ่ง
ปวลิศลุยเข้าไป
โอ้แกเตะขวาแล้วบัง
โอ้โหเอาก่อนครับปวลิศ
โอ้ย
ปวดแข้งขวา
มั่นใจเลยครับปวริศ
ต่อยเพลินๆมีสิทธิ์โดนบวกด้วยหมัดนะครับปวลิศ ออกแข้งเพลินท่าน แล้วหน้าท่านต่อยแม่นนะครับ เอาแล้วครับ โอ้นี่โจมตีก่อนนะครับปวลิศ
เริ่มถอยตั้งรับว่าแล้วปวริศครับรอจังหวะสอง นฤนาถต่อยมา นี่
โอ้โดนแข้งขวาเยอะนะครับและเป็นลูกเน้นของป้วลิศนะครับแต่ให้เห็นเลย
โอ ย
หมัดมาแล้วครับ หมัดมาแล้ว
ขวาดอกไหนก็โดนดอกนั้นเลยฮะปวริศเตะแม่นเหลือเกิน หนักใจแล้วครับกดดันแล้วโดนกดดันแล้วทางด้านนฤนาถต้องเดิน ต่อยหมัด ศอกศอกโอ้ยบวกศอก
แม่ ใครจะหล่นครับ
มาแล้วครับ
สุดท้ายแล้วใครหล่น เอาแล้วครับ
ดูครับ
ปวลิ
อ้าว
ศไล่แล้วครับ แล้วนั่นไล่มาแล้วนะครับ โอ้โห อ้าวโอ้โห แม่นี่ ถึงน็อกเลยนะครับถึงน็อกได้ครับ แต่ไม่ทราบว่าใครน็อกใคร โอ้โหปิดไม่ทัน
โอ้ยขวา
เลยครับ เอาหมัด เอาแล้ว
ไม่โดนครับหมัด โอ้ยโดนแล้วหมัดซ้าย
เนี่ยครับ
จังหวะ ของปวริศดูครับ นี่ครับแกเน้นแข้งขวา
ตื่นเต้นมากนะครับ ยกนี้
นรนาถต้อง โอ้ยศอกแข้งขวาเป็นชุดครับชุดนี้ โอ้ นี่ครับ
โอ้โห
แม่นด้วยและถีบหน้า
โดนเตะงนเงยเลยครับ
โอ้ยโดนศอกกลับลองของไม่ได้ครับปวริศ ประมาทไม่ได้ครับ นี่ครับ
แล้วน่ายังสู้อยู่เลยครับ
นรนาถจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสหลายครั้งแล้วโอ้ย
โอ้ ใครจะหล่นครับ รู้สึก ถึงเลือดไปแล้วนะครับนฤนาถ โอ้โหโดนหนักโดนหนัก
โอ้ดูครับนี่ครับเตะยังกระเตะกระสอบทรายแล้ว
โอ้โห โอ้โหชายโครงแทบรวนนะครับ ครับกล้องจับไปที่นฤนาถครับยกที่แล้ว จุดแตกหักมาเกิดในยกที่แล้วครับบริเวณดั้งจมูกแตกครับมีเลือดไหลออกมา ก็ดูภาพช้าก่อนนะครับดูนะครับ แต่เรียกว่าเตะกราดนะครับแล้วโอ้โหบวกด้วยศอกครับ เป็นศอกระยะประชิดแล้วเข้าเลยครับ เข้าตรงสันจมูกครับทำให้ระนาดนั้นแตกครับแต่ว่า ไม่ยิ่งเจ็บก็ยิ่งเดินเข้าไปเลยครับนฤนาถ ยังได้ มีโอกาสจะได้ชมมวยคู่นี้จะดุเดือดแค่ไหนเราไม่ทราบนะครับอีกยกนึงยกสุดท้ายถือว่าอย่างที่เรียนครับจุดแตกหัก3ยกครับมีความกดดันทั้งคู่แต่ว่ามาแตกหักเอายกที่4ยก5นั้นจบแบบไหนผู้บรรยายไม่ทราบครับ
ครับก็พยายามจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสตลอดเหมือนกันครับนฤนาถ แต่ว่าปวริศเองก็มีขวาครับ เป็นไม้ตายเลยครับ สาดสกัดเอาไว้แม่นยำเนียนแน่นแล้วก็รุนแรง
ก็เชื่อเหลือเกินครับว่า นี่เป็นคู่เอกประจำวันอาทิตย์นี้ ถ้าหากว่าเกมการชกออกมาแบบยกที่4มวยคู่นี้อาจอยู่ในความทรงจำของแฟนมวยตลอดไปเดี๋ยวดูนะครับอยู่ที่หัวใจแล้วครับเที่ยวนี้
ก็เป็นนักชก อีกคนหนึ่งที่ต้อง ยกย่องเลยครับสำหรับนฤนาถ ต้องเดินต้องลงทุน ต่อยมาเตะซ้ายอ้าวเสียหลัก
ที่มุมของนฤนาถนั้นให้น้ำโชคไปครับทำให้ปวลิตนั้นเกิดอาการลื่น
โอ้
นฤนาถนั้นเดินอยู่แล้วนะครับ ยังเดินต่ออยู่
นฤนาถ
มีแข้งซ้ายมีศอกซ้ายมีหมัด ของนฤนาถ เป็น 4-5 ที่ สุดยอดนะครับ โอ้ไม่แล้วครับถ้าอย่างนี้เก็บอาวุธครับ
ว่าลูกนี้เอาทรงเอาเหลี่ยมมาปวริศ ฉลาดครับ เป็นการหยุดเกมนิดเล็กน้อยครับ หยุดเกมแบบกินเหลี่ยมกินทรงครับไม่มีคะแนนนะแต่ว่า
โอ้โหแข้งขวายังแรงนะครับปวลิต ได้แข้งขวายก4แล้วก็จังหวะดักด้วยศอก นฤนาถนั้นโดนเยอะครับ ดูโรยๆหน่อยแล้วครับ
เห็นหมดแล้ว ปวริศครับ อาวุธของนฤนาถ
ต้นยก4นั้น เรียกว่า โดนประเคนด้วยแข้งขวาครับใช้แข้งเตะครับ เตะแบบไม่ให้ตั้งตัวเลยครับทั้งท่อนแขนทั้งชายโครงด้านซ้ายท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าแดงมี รอยแดงช้ำขึ้นมาเลย
ครับ ดูจังหวะเล่นเชิงเล่นเหลี่ยมของปวริศ ครั้งที่4นะครับครั้งนี้คุณชัยทัศน์3ครั้งที่ผ่านมานั้นนฤนาถชนะเพียงครั้งเดียวปวริศชนะมา2ครั้งและครั้งนี้เป็นครั้งที่4ครับ
โอ้โหเดินไม่ไหวเลยครับนฤนาถ เดินไม่ไหวแล้วครับ ล้าครับ มันล้าครับโอ้ หนักมากครับต้นยกสี่ปวลิตยกมือขอโทษแล้วครับ แม่ปวลิตไปขอโทษนฤนาถเลยครับในฐานะที่อายุน้อยกว่านะครับเป็นนักมวย รุ่นน้องนะครับ เบญจเพสปีนี้25นฤนาถ34แล้วแต่ก็เชื่อเหลือเกินว่าแฟนพันธุ์แท้ที่ชมติดตามชมก็คงประทับใจครับเขาเสียงปรบมือทั้งคู่ครับ เธอสู้กันเต็มเหนียวครับ เรื่องแพ้ชนะก็เป็นเรื่องของเกมกีฬาแต่ว่าเมื่อชกกันเสร็จแล้ว